พอดีพ่อเอกลองตักกุ้งได้สองสามตัวนะครับ จะมาลองเกี่ยวดูนะครับ ก็จะหุ้มอาหารไว้ด้วยนะครับ เดินครับ เดินอี้ก็ตายกันครับ นี่ นี่ วิธีนี้ได้ผลนะครับ วิธีนี้ได้ผล สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พ่อเอกก็จะปามาจ่อมปลาต๋ามหมู่ฮ่องเหมืองบ้านนะครับ เป็นฮ่องเหมืองแถวบ้านเนาะ ตรงนี้จะเป็นนาที่เปิ้นกำลังจะทำนากันนะครับ เนี่ย มีฮ่องเหมือง วันนี้น้ำกำลังเข้ามานะครับ ก็คิดว่าน้ำขึ้นอี้ปลาน่าจะกินนะครับ ก็มันจะเป็นโล่งๆนะครับ แถวนี้ ตอนนี้ โอ้ ฮกขนาด เซาะหาไส้เดือนก็บ่มี เดี๋ยวจะลองตักกุ้งดูครับ เผื่อมีกุ้งหื้อ ลองใจ๊เหยื่อสดนะครับ ต๋อนี้น่าจะมีตั๋วนะครับ จะมีร่องรอยคนมาจ่อมมาตกกันอยู่นะครับ เนี่ย นั่นนะ ปลาน้อย ปลาน้อย กระโดดหนี ยังมีปลาใหญ่ครับ มีปลาน้อยต้องมีปลาใหญ่ แต่น้ำมันนิ่งมากเลยครับ โอเค เอามานั่งที่นี่ก็ได้ มานั่งตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะโยนไปทางหน้านะครับ ลองดูครับ เดี๋ยวไปเตรียมครัวกันก่อนเนาะ อันละ โอ้ อันนี้ขนาดมาแบบไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย ครัวยังเยอะขนาดนี้ครับ เอาเบ็ดมาคันเดียวครับ ครับ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ พ่อเอกอะ นี่ฮะ มีพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะจ่อม ตอนนี้ก็เซตทุ่นเซตอย่างเซตอุปกรณ์อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาจ่อมปลากัน วันนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะได้ปลาสักสามสี่ตัวมาตำน้ำพริกนะครับ ไปบ่อหม้อก็บ่ไหวครับ ช่วงนี้ปลาเจือครับ โอ้ย เปิดปี๋ใหม่มานี่พ่อเอกยังบ่ได้ป๊อกกับเปิ้นสักเตื้อนะครับ วันนี้ก็มาลองดูครับว่าจะได้ตั๋วกับเปิ้นก่อนนะครับ แดดก็ส่องหน้าเนาะ โอเคครับ เป็นกำลังใจตวยนะครับ เดี๋ยวเฮาหาปลากัน ไปทำกับข้าวเย็นนะครับ มีเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ จัดไปครับ ไปจ่อมปลากันเลยดีกว่านะครับ ไปกันครับ รู้สึกว่าทุ่นนี่จะมีอาการทุกไม้เลยนะครับ แต่มันจะเป็นปลาอะหยังตัวอันน่ะ น่าจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับ แต่ตะกี้อะมีเม็ดเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันว่ามันจะโดนตั๋วก่อนะครับ ว่ามันจะมาโดนเฮาก่อนะครับ เล่นแล้วนะครับ มีลุ้น มีลุ้น ดอกนี้มีลุ้น ดอกนี้มีลุ้น อุ๊ย กินหายแซบแล้วลูกเนี่ย อาจจะเพราะขอมันใหญ่นะครับ ผมใส่เบอร์ 5 นะ เดี๋ยวอาจจะขยับเป็นเบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 นะครับ เดี๋ยวลองแหมสักสองสามไม้นะครับ ถ้ามันบ่โดนตั๋ว เดี๋ยวป้อเอกจะเปลี่ยนเป็นขอเบอร์ 1 โอ้ สองสามดอกแล้วนะครับ โอ้ ไอ้ยา นี่ครับ เอกได้ตั๋วแล้ว หนึ่งตั๋ว นี่มันเป็นปลานิลนะครับ ไซส์กำลังงามๆ นี่ นี่ครับ หมายอี้ก็มีปลานิลกับเปิ้นนะครับ นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นปลาหมานไว้ก่อนเนาะ โอเค ป้อเอกว่าปลานิลนี่ต้องเข้าแน่นอนเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนขอเป็นขอเบอร์ 1 เดี๋ยวเอาใส่ขอเบอร์น้อยลงมาหน่อยเนาะ จะลองเปลี่ยนเป็นขอเบอร์น้อยๆ พอนะครับ เพื่อปลามันจะกินเข้าปากดีกว่านะครับ ดูขนาดนะฮะ ตะขอสองตะขอนี่ไซส์มันจะต่างกันหน่อยนะครับ เนี่ย ปอย เอาให้ดูเลย ลูก แม่ลูกกัน <laughs> ขนาดนี้ใหญ่ต่างกันเลยนะครับ สายก็จะเป็นสาย 4 ปอนด์นะครับ พ่อเอกเปลี่ยนเป็นสาย 4 ปอนด์ละ เม็ดขึ้นครับ เม็ดขึ้นเม็ดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวพ่อเอกจะลองซูมทุ่นให้ดูเนาะ บ่ฮู้ว่าจะหันชัดกันก่อนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ครับ วันนี้พ่อเอกก็ตกเป็นตกบาลานซ์นะครับ บาลานซ์ขอเดียวนะครับ สายเมนก็ 4 ปอนด์นะครับ สายเมนนี่ 6 ปอนด์นะครับ สายหน้า 4 ปอนด์นะครับ ตะกี้ลองใจ๊เป็นขอเบอร์ 5 นี่บ่ไหวนะครับ บ่แน่ใจว่าเห็นกันก่อนะครับ แต่ซอยยิกๆแล้วครับ เสียดายทุ่นหางกว้าง แต่มันหางใหญ่กว่านี้ หางมันหักครับ ก็เลยบ่ได้ใส่หางนะครับ เลยตกแบบนี้ก็เลยบ่ค่อยหัน เดี๋ยวพ่อเอกจะขยับทุ่นให้มันขึ้นมาอีกสักสองสามข้อเนาะ เนี่ย ป๋ามีอาการนะครับ จังหวะตอก ผมจ่อมบาลานซ์วันนี้ก็จะเน้นตอกนะครับ ถ้ามันถอก ถอนเถอะ โอ้ บ่โดนครับ มันน่าโดนก่อครับ พี่น้องครับ มันน่าโดนก่อ บ่ฮู้ว่าหันกันชัดหรือเปล่านะครับ น่าโดนมาก จะขยับขึ้น จะบ่ได้ตัดกล้องเนาะ จะได้เห็นเวลาทุ่นเซ็ตตัวนะครับ ตั้ง โอ้ ลงไปลึกหน่อย นะ มีอาการเลยนะครับ ลืมไปฮู้เอียน เอาละ โอ้ ถอน ถอน จังหวะตอก ตอกสิจ๊ะ โอ้ มันน่าโดนมากเลย น่าโดนขนาดอะ ตอกจิ๊กจิ๊กอะ เดี๋ยวเรามาลองแบบเม็ดพ่องนะครับ จะมาลองดูว่าแบบเม็ดกับแบบผงอะ อันไหนมันจะกินดี แล้วก็อันไหนจะโดนเข้าปากมากกว่ากันนะ ลองคอมเมนต์มาตวยนะครับ ใครที่ชอบจ่อมแบบไหนนะครับ แบบเม็ดหรือแบบผงนะครับ แบบผุ้ย ถ้าบ้านตังเจียงใหม่เขาจะฮ้องแบบผุ้ยนะครับ อันนี้พ่อเอกก็ใส่เม็ดครับ ลวด โอ้ มันบ่โดนน่ะ โอ้โห มันบ่โดนนะครับ มันลวดไปเลยนะครับ กี้นะครับ รอบนี้จะเป็นผุ้ยนะครับ บ่ฮู้ว่าหัน รอบนี้จะเป็นผุ้ยนะครับ ก็บีบแน่นๆด้านในนะฮะ แล้วก็หุ้มด้วยผุ้ยๆนะครับ โอเค อากาศมันกะ อันนี้ไวเกินครับ ช่วงนี้ สองข้อกำลังดี พอดีพ่อเอกลองตักกุ้งได้สองสามตัวนะครับ จะมาลองเกี่ยวดูนะครับ ก็จะหุ้มอาหารไว้ด้วยนะครับ มาลองดูว่ามันจะโดนก่อ เดี๋ยวดอกแรกนี้เราบ่ใส่อาหารเตื้อ ใส่แต่กุ้งก่อน มาลองกันดูนะครับ ปลานิล หมู่ปลานิล ปลาดุก อย่างนี้น่าจะกินนะครับ หรือปลาสะเด็ด ปลาสะเด็ดก็คือปลาหมอ ปลาหมอก็คือปลาสะเด็ด โอ้ โอ้ ตอกจะอี้บ่โดนน่ะ ป้อแม่พี่น้องว่ามันเป็นปลาครับ ตอกจะอี้ครับ เอาใหม่ครับ เป็นกุ้งเหมือนเดิมนะครับ เอาใหม่นะครับ เป็นกุ้งเหมือนเดิมนะครับ เดิน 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 เดินอย่างนี้ไม่ตายได้ยังไงเนี่ย ไม่ เดินขนาดนี้ อาการอย่างนี้ โอ้ หลุด ไหลอย่างอี้หลุดอยู่
เข้าบ่ครับ
มันดิ้นอยู่ครับ แต่มันเป็นปลาน้อยนะ
อืม
ดิ้นครับพี่
<laughs> แล้วไส้เดือนเจ๋ครับ
อ๋อ น้องตี๋เหยื่อปลอมกะ
ครับว่าจะลองมาพอเหยื่อปลอมเล่นนะมึง
เคยได้ครับพี่เหยื่อปลอมนี่ กัดก่อ
มันเขียวมันเมินได้เตี่ย
เป็นปลานิลนะครับพี่ เออ ปลาอันปลานิลนะกะ
ปลานิลครับ
ผมมาอิ่มๆเนาะ
ครับ
อ๋อ เป็นปลาน้อย
แม่มันขึ้นตัวมันไปสว่างมาข้างหน้าเลย
ตั้งไหนพี่ ตั้งปุ้นนะ
ครับ
อ๋อ น้ำมันเข้าหั้นเนาะ
ครับ มันมีตางเข้าหั้นน่ะ
กูเตื้ออ้ายกลับมานั่งทางเนี้ยเนาะ
มันเมินว่างๆก็มานั่งตั้งหางบ่อแล้วมันใกล้ดิ
ค่ะ มันติดรถเนาะ
ครับ
โอ้ แสดงว่าน้ำนี่มันบ่เกยแห้งเนาะ ป๋ามันก็มีอยู่เนาะ
ครับ มีเรื่อยๆครับ
ถ้าปปักเบ็ดนี่ ถ้าแล้วผมปักเบ็ดอะ ปักฝั่งปุ้นอะ ได้ป๋ากดตั๋วเต้าแขนเต้าแขนเนี่ย
มีกะ
ปลากดอะ
ปลากด ปลานิล ปลาดุกนี่ ใส่เบ็ดเมื่อคืน
ขนาดอันเขาตอดแหใส่แหน่งอะเนาะ
ครับ
มันยังมีอยู่นะ
สัก 2 อาทิตย์ก่อนเนี่ยเขาลงแหกันนะครับ
นี่นะ
ครับ ก็มาจ่อมแก้ง่อมมาได้
แม่นนะพี่ ผมก็มาแก้ง่อมนะ
ครับ เลิกก๋านมาเลย มาแก้ง่อมแก้
มันตึงเหลือเนาะ ป๋าเนาะ
ครับ มันตึงเหลือ มันออกมาหมดครับ
แม่น
มันเปื้อะ
เปื้อะซ้ำเลิกขนาดอี้
ครับ
ไอ้เทนว่าเปื้อะเลิกขนาดนี้วะ
เลิกเลิกลมครับ
เฮ้ย <laughs> แล้วแข็งกันนะ
บอกใหม่ๆ มันแต่ก่อนเกือบท่วมหัวแล้ว ประเดี๋ยวมันมูนมาพี้แล้วครับ ถ้าเขาลงแต่
นี่นะ
ครับ
โอ้ เปิงป๋ามันบ่หมด
มันป๋ามันตึงข้างนี้ครับ
เนาะ
มันเข้าอยู่
ก็ได้ข้อมูลมาอย่างนะครับ ตอนนี้คือ เปิ้นก็มีคนมาตอดแหใส่แหน่ง ช่วงเวลาน้ำมันแห้งนะครับ แก้เบื่อแก้เหงาครับ ได้หันทุ่นดิ้นนี่ก็ดีใจแล้วนะครับ รอบนี้จะเอาเป็นเนื้อกุ้งนะครับ บีบเนื้อกุ้งครับ เพราะกุ้งมันตัวใหญ่เนาะ แล้วก็จะอัวด้วยอาหารป๋า เอาอัวด้วยอาหารป๋าตังนอกนะครับ หลอกล่อมัน <laughs> หลายท่านก็อาจจะเคยใช้วิธีนี้นะครับ บางบ่อที่มันกิ๋นเคี้ยวๆ นะครับ แล้วเปิ้นบ่ได้ห้ามเกี่ยวกับใจ๊อันนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ มาลองดูครับ มาดูอาการทุ่นกันครับ เดินครับ เดิน เดินครับ เดินครับ เดินอี้ก็ตายกันครับ นี่ นี่ วิธีนี้ได้ผลนะครับ วิธีนี้ได้ผล โอ้ เข้าท่า เข้าท่า ใผเคยใจ๊วิธีนี้พ่องนะครับ เนี่ย <laughs> ยังเต็มคำปากอยู่นะครับ <laughs> โอ้ ผ่อต๊องมันนะครับ ผ่อต๊องมันแบบใหญ่มากแล้ว ถ้าจะกิ๋นอาหารขนาดนักนะครับ กุ้งตี้เฮาได้ตะกี้นะครับ เนี่ย เฮายังใจ๊ได้แหมรอบ แสดงว่าป๋านี่มันอยู่ตังลุ่มนะครับ แต่ผมเอาบ่ได้ เดี๋ยวเฮาเอาอาหารหุ้มกำ ฮะ ใส่อาหารเข้าไปนะครับ ตะกี้เป๋นกุ้งนะครับ กุ้ง กดลงไปนะครับ เฮาก็เอาอาหารหุ้มไว้ครับ บ่ต้องแน่นมากนะครับ เอาแค่แบบลงไปแล้วโรยลงไปนะครับ แล้วเหลือเม็ดเล็กๆ นะครับ โอเค <laughs> อย่างน้อยๆ ก็คือวันนี้เป๋นป๋าทูครับ อาจจะบ่ใหญ่นะครับ แต่ก็แก้ง่อมแก้เหงาได้นะครับ เดี๋ยวมาดูอาการกันครับ เอา ไปแล้วครับ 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 ตายครับ อี เอ้ย อันนี้มันบ่ใจ้ครับ อันนี้เป๋นป๋าสร้อยครับ <laughs> อันนี้เป๋นป๋าสร้อยครับ ไอ้ ป๋าสร้อยกิ๋น โอ้ นี่ครับ ป๋าสร้อยนี่เป๋นป๋าพื้นบ้านของเฮานะครับ เป๋นป๋าไซส์ ถามว่าไซส์นี่ถือว่าพอดีก็คือ ถือว่าพอดีนะครับ เป๋นป๋าตี้กิ๋นอร่อยนะครับ เนื้ออร่อย โอ้ หมายนี้ป๋ากิ๋นกุ้งอัวน่ะ <laughs> ยังเหลือนะครับ กุ้งตัวนี้ <laughs> เอาใหม่นะครับ เฮาก็ยังได้กุ้งตั๋วเดิมนะครับ มา เนี่ย ไว้ก็จะเกี่ยวไว้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยฮะ เอาดูกัน ดูกันว่ากุ้งชิ้นนี้จะได้กี่ตั๋วนะครับ เอามาดูกันว่ากุ้งชิ้นนี้ จะได้ปลากี่ตั๋ว <laughs> เนี่ย เหมือนเดิมนะ เนี่ยฮะ ใส่ ป๋าน้อยครับ ป้อ นะ ป๋าใหญ่นี่ตึงหายากอยู่อะ
หนาวน่ะเนี่ย
แม่นครับ
ป๋าใหญ่ไอ้นั่นมาเอาหมดแล้วล่ะครับ
เขาลงแหกั๋นอะ
เออ แต่ป๋านั่นมีอยู่
ป๋าดุกป๋าหยังนะ ผมซ้ำบ่ได้ บ่มีไส้เดือน
น้ำมันมา มันมาตรงนั้น ที่ไอ้ทุกหัวมันดีแล้ว
มาดูกันนะครับ มีอาการนะครับ มีอาการทุกครั้ง ทุกดอกนะครับ มีอาการทุกดอก บ่ใหญ่แต่ได้ความสุขครับ นี่ <laughs> นี่ครับ เป็นปลาสร้อยเนี่ยครับ นี่เป็นปลานิล <laughs> ปลานิลไซเบอร์เบอร์ <laughs> โอ้ ของใครยกอันห้วยของใครมาไว้ตางบ้านเฮานี่เนาะ เออ ปลาอย่างนี้ โอ้ ปลากด ปลาขะแยง ไอ้ โอ้ อันตรายเด้ออี้นะ ปลาขะแยง ปลาขะแยง นี่ปลาขะแยงครับผม ไซส์กำลังงามครับ ได้สักเจ็ดแปดตัว แกงใส่หน่อไม้ส้มนี่เหมาะขนาดนั้นนี่ ไป ปลาขะแยงตัวใหญ่เนาะ โอ้ สงสัยจะได้เก็บของเก็บครัวแล้วนะครับ โอเคนะครับ ป้อเอกอะเก็บของเก็บข้าวเก็บของเก็บครัวเรียบร้อยนะครับ จะปากันปิ๊กบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดๆกันแล้วนะครับ วังเวงนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้อเอกด้วยนะครับ ป้อเอกอะจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ต้องขออภัยทุกๆท่านที่รอคอยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม กลับบ้านได้เลยครับผม